เนี่ยเขาปลูก
โอ้วิวสวยมากค่ะ
อีก10 ปีก็จะได้แบบทรายปลูก
じゃあこっちに帰ってきてくださいね。
ให้เวลาอยู่ตรงนี้เท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวไปนับข้างล่างนะ
ไม่นานครับ วิวหลักล้านจะอยู่ข้างล่างที่เราต้องไปที่
หลักล้านเหรอ
เอาเตรียมใส่เสื้อผ้ากันหนาวนะคะ
7度なので7度ですよ。
7องศานะคะ7องศานะคะ เดี๋ยวรถจะลงตรงนี้แล้วพี่คนนั้นเขาจะแจกคูปองนะ